มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซินแสชื่อดังผ่าดวงวิกฤตบิ๊กโจ๊ก แต่สะดุดวิบากกรรม จากกรณีกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและคอมมานโดเข้าทำการตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ภายในหมู่บ้านซอยวิภาวดี หกสิบ หลังสโมสรตำรวจ หลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องพรบการพนันเนื่องจากพบเส้นทางการเงิน เชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ค่ะ ล่าสุดนะคะ อาจารย์ชมทัศน์ฤทัยผ่องหรือว่าซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงวิกฤตของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊ก รองผบตร.บอกว่าดวงชะตาขณะนี้ตกเกณฑ์ อุปสรรคศัตรูจากผู้ไม่หวังดี อิจฉาริษยา นินทาว่าร้าย ให้ร้ายป้ายสียุแย่ สร้างความแตกแยก ทั้งที่ดวงชะตาตกราศีผู้นำเข้าเกณฑ์ชีวิตต้องเป็นผบตร.ทำให้มีอุปสรรคในช่วงขาขึ้นต้องได้ดั่งใจที่คาดหวัง หากไม่ตกดวงชะตาศัตรูตำแหน่งอยู่แค่เอื้อม ดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กยังมีเส้นทางชีวิตอันยาวไกล แต่ให้มีอุปสรรคเพราะว่าอนาคตตำแหน่งผบตร.สวรรค์อยู่แค่เอื้อม แต่เจอวิบากกรรมกลับคว้าไม่ถึง แต่ดวงชะตามีความเป็นสีกากีชัดเจน และอนาคตต้องเป็นผบตร.เพราะว่าดวงชะตาเป็นตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีอนาคตที่ดีด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะด้วยกำลังธาตุที่มีความมั่นคงยากที่จะเป็นอื่น สำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลขณะนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีย่าง ห้าสิบสี่ เป็นบุคคลที่ชอบเครียดชอบคิดอะไรล่วงหน้า บางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องก็มักจะคิดล่วงหน้า เป็นบุคคลที่อ่านผู้อื่นได้ออก เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ และมีดวงของวันและเวลาสมพงษ์กับดวงชะตา หากเดินทางไปเส้นทางวงการสีกากีก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนที่มีสีธาตุในดวงชะตาของยามเกิด มีดวงราชาโชค นั่งเก้าอี้สามขามาเกิด ทำให้มีความมั่นคง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่พอเข้าช่วงปีแห่งทุกขลาภ ทุกข์ก็คือมีเรื่องให้ความขัดแย้งเป็นศัตรูเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาทำลาย ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งทำให้เป็นอุปสรรคไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ